เฮ้ย
เอาแล้ว
บอกแล้วเฮ้ยเหมือนแม่มึงเลยเจ
ไม่ใช่
ฮะเจเป็นไร เจเป็นไร
ว้าย มีฝรั่งเลย
ให้เขาแก่
ย้อมผมสีไวตามิลเลย
บุญเทิง
นะครับ
มึงพากูมาเที่ยว
ทำไมอ่ะก็ทีมงานน้อยก็ช่วยกันถ่าย
วันนี้พาไปไหน
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งใน
ใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
นี่เป็น EP แรกเรียวๆเลย
วันนี้ไปเที่ยวไหนเนี่ย
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งใน
เฮ้ยยังไม่
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เฮ้ยตำบล
บางน้ำผึ้งในอำเภอพระประแดง
จังหวัด
สมุทรปราการ
บ้านเลขที่
42
บ้านเลขที่ 42
เราเดินเข้ากันเลยดีกว่าตอนนี้แม่งร้อน
เออแม่งร้อนร้อนจริง
ใช่เดี๋ยวไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยด้วย เขาร้อนรอเลยไปเลยไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับเขา แหม
เห็นคลิปนี้อย่าลืมแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันไปเข้าด้านในว่ะ
บรรยากาศดี
ใช่บรรยากาศดีเอ้ยต้องบอก
ดีไม่ร้อนตาย
เวลาเรามาที่เนี่ยมันลำบากไหม
ก็ข้ามเรือก็ได้ปั่นจักรยานมาก็ได้มอไซค์มาก็ได้
เรือมาจากทางไหน
เรือมาจากทางบางนา ลาข้ามฝั่งมา
ข้ามฝั่งมา
บางน้ำผึ้งในแล้วก็เข้ามาตลาดน้ำบางน้ำผึ้งในในวันนี้
แล้ววันนี้มีของอร่อยไหมที่เนี่ย
โอ้ยเยอะนะเขาบอกของอร่อยเยอะแล้วเนี่ยนี่อยากกินอะไรกินได้นะอร่อยทุกร้าน
ใช่เหรอ
เจง
กูไม่เชื่อ
อ้าวลองได้เลยทุกร้านลองได้ยังไหมคะ
พยายาม
ของข้างในจะเยอะกว่าของด้านในจะเยอะกว่า
เฮ้ย
มีฝรั่งด้วย
ไม่เขาแก่
เฮ้ยกำลังวัยรุ่นเลยนะย้อมผมสีไวตามิลเลย นี่มีฝรั่งด้วย
อันนี้ของแท้
อันนี้ของแท้อันนี้ฝรั่งของแท้แต่ต้องบอกว่าเด็กสมัยนี้เก่งนะเมื่อกี้เห็นว่าเด็กฝรั่งเดินไปตัวนิดเดียวพูดอังกฤษโคตรเก่งเลย
ใช่
เด็กสมัยนี้เก่งอันนี้จะเริ่มมีของแล้วพอเข้ามาในตลาดจะเริ่มมีของแล้วอันนี้เริ่มเยอะแล้วเขาบอกว่า ถ้ามาที่นี่ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
แน่นะ
ใช่เพราะอันนี้คือตลาดน้ำไง
ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เหรอ
ไม่ได้ทุกร้านเพราะว่ามีเยอะก๋วยเตี๋ยวเรือ
อุ้ยมีหมูมีเป็ดด้วยมีปากเป็ดด้วย
ใช่ปากเป็ด อันนี้ปากเป็ดย่าง
เอ้ย อะไรวะเนี่ยชิงหลิว ชิงหลิวปะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยชิงหลิวปะเขาเรียกชิงหลิวปะ
คือ คืออะไรอ่ะ
เบ็ดชิงหลิวอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่ค่อยได้ทำบาปอ่ะไม่ค่อยได้ตกปลาเท่าไหร่
ต้องถามนี่ อาจารย์ปรมาจารย์
อะไรอ่ะ
ปรมาจารย์ตกปลา
โหตกปลาไม่เห็นจะเคยได้สักตัวเลยไม่เคยได้แดกเลย
ฮะ เขาตกไม่รู้จะมายังไงเลยนะ
ไม่เคยได้กินเลย อย่าให้พูดดีกว่า
โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่ลูกชิ้น
ฮะ
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น ลูกชิ้นทำเองด้วย นี่
ไม่ใส่บอแลกนะ
ไม่ใส่บอแลก
เออ
บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าบอแลกคืออะไร บอแลกคืออะไร
มันคือวัตถุที่แบบว่าทำให้
อ่ะฮะ
เราโตขึ้น
ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้
อ๋อบอแลกคือสารทำให้กรอบ
อ๋อ
กล้องอยู่ไหนวะ
กล้องนี่กล้องอยู่นี่
อ๋อเหรอ อ๋ออันนี้คือบอแลกคือแบบใส่แล้วมันไม่นี่ไงใส่แล้วมันจะกรอบถ้าใส่บอแลกอ่ะ
ถ้าบางคนอยากกินลูกชิ้นเด้งจริงนะเอายางพาราผสมได้เลย
ใช่เหรอ
เด้งแน่นอน
เออกูว่างั้นแหละ
อันนี้หมูหรือเนื้อครับแม่ อ๋อเป็นหมู
หมูล้วน
ไม่มีลูกชิ้นผสม
มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
เออเฮ้ยเดี๋ยว น่าอร่อยเดี๋ยวแวะมาเดี๋ยวแวะมา
น่าอร่อยน่าอร่อย ใครมาฝากมาแวะร้านแม่ด้วยนะครับผม
นะครับ ต้องบอกนะผมไม่เคยมานะที่เนี่ยวันนี้เจพามา
วันนี้ค่อนข้างจะแบบว่าคือคนค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วยไง เพราะว่าที่เนี่ยจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์แล้วก็ วันหยุดนักขัตฤกษ์
อ๋อ
ก็มาเที่ยวกันได้ข้างในมีคาราโอเกะด้วยนะใครอยากมาร้องเพลงมาผ่อนคลายได้เลยที่นี่
สาวๆไหม
มี สาวๆนี่สาวๆนี่
มีแดนเซอร์ป่ะ
4-5 คนรวมอายุรวมกันนี่มากกว่าท้องสนามหลวงอีก
ทำไมมันเยอะงั้นวะ
เดี๋ยวลองไปดู
เออเฮ้ยแต่ต้องบอกก่อนนะว่า
ลำวงผู้ใหญ่ไง
จริงๆอ่ะมันไม่ร้อนหรอก นะแต่เจมคนเหงื่อออกเยอะ
ใช่ใช่ผมเป็นคนขี้ร้อน
นี่เขามีพัดลมนะเขามีพัดลมนะ
ผมคนขี้ร้อน
มีพัดลมให้นะตลอดทางเลย
เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่หน้าตาดีมักขี้ร้อนหมด
เฮ้ยแล้วมันอยู่ใกล้ด้วยนะต้องบอกว่ามันอยู่ใกล้นะ
อยู่ใกล้อยู่ใกล้ ชาเขาเรียกว่าชายกรุงเทพอะ
เขาเรียกไอ้ถ้าอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะกระเพาะอะไรนะที่มึงบอก
กระเพาะปลา
ไม่ใช่
กระเพาะหมู คนในนี้เขาเรียกกันกระเพาะหมู
คนนี้เขาเรียกกระเพาะหมู
ใช่เป็นก๋วยเตี๋ยวว่าอยู่เนี่ยนะก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไหนไม่เห็นเรือเลย
นั่นไงอยู่ข้างล่างไงอันนี้น้ำยังไม่เยอะเรือเลยยังไม่ชัด ใช่ อันนี้ลงไปนั่งกินในเรือได้นะ จะลงไปนั่งกินในน้ำก็ได้
ให้ไอเลยนั่งเจน้ำ
ต้องลากไปกินไหมเจ
เฮ้ยปลาดุกต้มเค็ม
เฮ้ย
ปลาทู
ปลาทูเคยกินป่ะ
เคย อร่อยอร่อย
ปลาทูทำไมเขามีตัวเดียว ต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดน้ำในกรุงเทพมีไม่กี่ที่นะ
ไอเจ กูถามหน่อย
ว่า
ว่าทำไมร้านแบบเนี้ยเขาถึงไม่มาเปิดวะ
อันไหนอันนี้เหรอไม่อันนี้เขาขายนะจริงๆอ่ะ
เนี่ย ใช่เหรอ
เขาขายอาหารว่าง ครับ เขาขายอยู่ไม่เห็นไหมค้าเขาขาย ข้างในแบบว่าพวกร้านข้าวก็มีนะ บางคนแบบว่าเอ้ยอยากกินที่นี่ก็มี
อืม
อยากจะแบบว่าเอ้ยเดินกินไปด้วยก็มีเลือกสรรนี่นี่
เออ เออ
สวัสดีครับแม่ นี่อันนี้เมี่ยงคำ
สวัสดีครับแม่ เฮ้ยเมี่ยงคำ
ชุดเท่าไหร่แม่
ชุดละ100ทุกคน
มาอุดหนุนแม่ชิ้นหนึ่งป่ะ
เฮ้ย
สแกนได้ไหมแม่
ได้ค่ะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ ที่โกลเด้นเพจยังมีสาขานะคะ ไปส่ง
อันนี้อยากกินยิงเมี่ยงคำ
น่ารักมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับแม่
อ๋ออันนี้ชอบกินเมี่ยงคำ
นี่ขอบคุณครับใช่
นะเพราะว่ามีเมียอายุพอ
แต่จริงอาจจะบอกว่าเด็กเด็กรุ่นใหม่สมัยใหม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักกันแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่เออ
มาเที่ยวกันมาเที่ยวกัน ขอบคุณครับแม่
แต่วันนี้โชคดีนะวันนี้โชคดีที่แบบว่ามาแล้วแบบอากาศไม่ค่อยร้อนไม่อบไม่อ้าว
จ้า
สักเท่าไหร่
จ้า ไม่ผมเป็นคนขี้ร้อนไง
เออมึงเป็นคนขี้ร้อน
อันนี้มีนวดแผนไทยด้วยนะ อันนี้ผมเห็นตั้งแต่สมัยเด็กอะ ตั้งแต่ สวัสดีครับ
อ้าว
อ๋อนี่พี่ดูผมอยู่ในรายการใช่ไหมดูเพจผี พี่ชอบดูรายการสัปเหร่อบ้าเปล่า เขาก็ นี่
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
บอกแล้วครอบครัวผีเขาก็ดู
เอาแล้วครอบครัวผี
เฮ้ยเพจสีดังนะ
อันนี้ใครแม่ อันนี้ใคร
นี
นี่่
เจ๊แทน เออ
อะไรนี่อันนี้
ข้างหลังไอซ์
ดูอยู่
รักโลกสลายมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้
ขนาดไม่ออกกล้องยังรู้จักเลย
นี่ธรรมดา
ไอ้
แม่ที่เราดูรายการผี
เออขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณครับใครมาฝากมานวดได้นะ
เออ
มาเดินแบบว่าพอมาเดินเดินปุ๊บปวดขาว่ะเข้ามาเดินได้เข้ามานวดได้
เฮ้ยดีนะดีนะอันนี้การตลาดดีนะอย่างเงี้ย
เฮ้ยเย็นในรูไหมเย็นในรู
เนื้อได้นวดนะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยเขาเขียนเย็นในรูอ่ะ
แล้วท่านนอกรู
ไม่รู้ไม่เย็น
อ๋อไม่รูไม่เย็น
อะไรของแกวะเนี่ย
อยากจะพูดอะไรก็พูดไปเรื่อย
เออสรรหาเฮ้ยมีถุงขายด้วยเจ๊
แต่ มันน่าแปลกตรงไหนในถุงขาย
ของหายาก เอ้าไอ้เหี้ยของโตไม่ใช่ตลาดแบบเนี้ยมันควรที่จะมีของขายแบบอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าฮะ ก็มีของฝากก็มีของกินก็มี
แล้วเอาเขาถุงก๊อบแก๊ปมาขายทำไม
เผื่อบางคนไม่อยากถือไงอยากรวมถุงเป็นถุงเดียว
แล้วร้านค้าเขาก็มีถุงของเขาอยู่แล้วป่ะ
ก็อ้าวร้านค้าซื้อมาหลายร้านมันก็หลายถุงไงประหยัดโลกร้อนปะล่ะก็ซื้อเลยถุงเดียวใส่ถุงเดียวใหญ่ๆ
เออ ได้
เอ้า ทำไมยอมง่ายจังงั้นนะ
<laughs> กูเป็นคนชอบยอมอุ้ย มีขิงด้วย
มีขิง
มีขิงด้วย
ตกใจอะไรขิง
เอ้าทำไมอ่ะกูไม่เคยเห็น กูเป็นวัยรุ่นยุคใหม่อ่ะ
จ้า อุ้ยขอโทษ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
ขอโทษไม่เป็นไรเขาฟันหุบแล้วไม่เป็นไรเกือบเข้าร่องเลย
โถ่ไอสัตว์
นี่เห็นป่ะมีเสียงคาราโอเกะแล้วเห็นป่ะ
เอ้ยเสื้อผ้ามัดย้อมก็มี
แม่ไปไหนให้แม่ร้องเพลงร้องเพลง
ใช่เหรอแม่ชอบร้องเพลงเหรอ
แม่ชอบร้องเพลงนี่ลองเข้าไปดูบ้างลองเข้าไปดูบ้าง
ขึ้นไปร้องเพลง
นี่
ที่นี่มีไอ้นี่เนะสวนปฏิบัติธรรม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่สวนปฏิบัติธรรมเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยแต่
เขาเรียกว่าส่วนพักผ่อน
เย็นมาก มี เฮ้ยเหมือนแม่มึงเลยเจ
ไม่ใช่
ฮะ
เด็กๆผมมาดูแม่ร้องนะใช่มารอแม่ร้องเพลง
ใช่เหรอ ร้องไงแม่ร้องไง
ก็อ๋อ อ๋อวันนั้นร้องเพลงเร็ว
อ๋อ
เพลงเร็ววันนั้นสวนสนสุนทร
ไม่ถือว่าลมเย็นมากมีน้ำตกด้วย
ใช่
น้ำตกธรรมชาตินะเนี่ย
เหมือนว่าอยู่ในกรุงเทพแล้วแบบว่าไม่ค่อยได้สูดบรรยากาศเท่าไหร่อ่ะ
เออ
อันนี้ก็เหมือนว่าได้มาสูดบรรยากาศในแบบว่าใกล้ๆกรุงเทพอ่ะ แต่จริงๆเขาบอกว่าที่นี่คือปอกกรุงเทพนะ
มึงรู้ได้ไง
เขาบอกมาแบบนี้
ใครบอก
คนนั้น
รู้ดี
เขาบอก
เฮ้ย
เชื่อเขาเถอะ
ไอ้ต้องบอกว่าเป็นโต๊ะ นั่งเอาไว้กินไม่ใช่เอาไว้เอาไว้แบบนั่งกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใครมานั่งก็ได้ไม่เสียตังค์ ใช่นั่งตรงไหนก็ได้
เวลาซื้อของมาแบบอยากกินเลยอะไรเงี้ยไม่อยากแบบไม่อยากเดิน
ใช่
ก็จะมีอภินันทนาการ
ถูกต้อง
นะโครงการดนตรีจิตอาสา ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
หรือใครอยากมาร้องก็ได้นะไม่ได้แบบว่าห้ามให้ใครมาห้ามร้องนะ
กูมีเพื่อนคนหนึ่งเว้ยร้องเพลงโคตรเพราะเลย
จริงป่ะ
เออ
ชื่ออะไร
บุญเทิง
บุญเทิงไม่อยู่เอาบุญไอซ์แทนก่อนได้ไหม
โอ้โหไอ้ยา
นี่เดี๋ยวผมพาพี่ไปกินไส้อั่วดีกว่าไส้อั่วนี่เป็นอาหารจีนนะรู้ป่ะ
รู้ได้ไง
รู้ดิไส้อั่ว
ดีแล้ว
แม่หวัดดีจ้า
อุ้ย
แม่หวัดดีจ้า
หอมใบตองอ่ะ
ปลาหมึก ใช่ไหมแม่ปลาหมึกใช่ไหม ชุดเท่าไหร่ครับแม่
ไข่หมึก
ชุดละ70 บาทเอาให้ชุดหนึ่งครับแม่ เคยเห็นป่ะวัยรุ่นยุคใหม่เคยเห็นป่ะ
ไม่เคย
พี่เคยกินไหมอย่างเงี้ย
ไม่เคย
เพราะว่าบางทีอะ อย่างเงี้ยมันหอมมันหอมใบตองที่เขาห่ออย่างเงี้ย
เอ้ยหอมหอมหอม
นี่เดี๋ยวแกะให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูก่อน อร่อยไหมหอมไหม
หอม
หอมไหมกูไม่ห้ามด้วย กูไม่ห้ามด้วยมันแกะใบตองก่อนสิ
นี่ทุกคน
อร่อยไหม โอเค ป่ะฝากด้วยนะปลาหมึกห่อไข่ใบตองนะ
อ่า
ขอบคุณนะครับแม่
ครับ
มาฝากมาลองกันได้ ไม่เคยดูคลิปเหรอไม่เคย
ก็ถือว่าสะดวกนะมีห้องน้ำด้วยโอ้
ใช่มีห้องน้ำด้วยมันเนี่ย
อยู่ไหน
เนี่ยดูแถวดิโคตรยาวอ่ะ
เมื่อกี้ปั้นสิบใช่ไหม ปั้นสิบ
มีไส้อั่วไส้กรอก
เดี๋ยว ให้ทีมงานต่อแถวแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกัน
ได้ ได้
เดี๋ยวเราเดินก่อน
ได้
เดี๋ยวซื้อของซื้อมาเลยแล้วเราไปชิมกัน
ได้ได้ได้
ว่าแม่งอร่อยจริงหรือเปล่าเนี่ยกูเห็นมึงพูดเยอะเกินโอ้โหพี่ไอ้นั่นอร่อยพี่นี่อร่อยไอ้นั่นอร่อยนู่นอร่อย
ได้ อุ้ยแต่อร่อย อร่อยจริงไม่เชื่อถามแม่ค้าสิ
แล้วดูถ้ากูซื้อมาแล้วไม่อร่อยนี่กูพูดตามความจริงเลยนะ
ได้เลย
ฮะ
ไม่อร่อยให้ถุยใส่หน้าพี่ไอเลย
อ่ะเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวรอเข้าแถว
ใช่ให้พี่เขาต่อแถวไป
แล้วเดี๋ยวซื้อ แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งกินนะเพราะว่าเรายังไม่กินข้าวมา
ได้ ได้ ถูก
แล้วที่นี่
อ่าฮะ
มีอะไรอร่อยมั่ง
ที่มันอร่อยหมดทุกอย่างอะ
ไม่แบบเอาของแบบ
นอกจากกูก็ไม่มีอะไรอร่อยแล้วพี่
เอาแบบว่าพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรอย่างเงี้ย
ก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
มีก็ก๋วยเตี๋ยวเรือไง
ก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้ที่อร่อยเลย
อร่อย
โอเค
อร่อยทุกร้าน
ไป
ไป
ปั้นคลิป ปั้นสิบปั้นสิบ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
อันนี้มีไส้อะไรบ้างอะแม่
เฮ้ย
ปั้นสิบปลากระพงเฮ้ยไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ยินด้วยปั้นสิบปลากระพง
ไม่เคย
อันนี้สลิดค่ะ
อ๋อมีหลายปลาเลยเหรอแม่
อืม
เฮ้ยอร่อย
เฮ้ย
มาจากบางบ่อค่ะ อันนี้ปั้นสิบปลาสลิด
ร้อนๆเลยอ่ะ
มาจากบางบ่อแม่เอาถุงขายถุงเท่าไหร่ครับแม่
ปลากระพง90ปลาสลิด100ค่ะ
เนื้อแน่น
เนี่ยคิดว่าอะไรวะ คิดว่ามันมีแค่แป้ง
เดี๋ยวเขาโอนมา
อันนี้
ทีแรกคิดว่ามีแค่แป้งแต่แป้งบาง
แป้งบางไส้แน่นใช่อย่างที่แม่บอก
อันนี้คือเห็ด
อ๋ออันนี้เห็ด
อันนี้เห็ด
แม่ให้ผมอิ่มผมไม่ซื้อแม่
อืม
เห็ดก็อร่อยนะคะ
เอออร่อยทุกคนเลยอ่ะ
เออว่ะ ก็บอกนะเคยกินปั้นเขาเรียกว่าปั้นสิบ
ปั้น10ถ้า2อันจะเป็นปั้น20
ไม่ใช่เคยกินปั้นสิบอะแล้วแป้งมันหนา
อือฮึ
ไส้มันน้อย
อืม
ใช่ปะมันจะได้รสชาติแค่แบบแค่แป้ง
ใช่
ไม่รู้รสชาติไส้
อันเนี้ยกำลังดีคำหน่อยๆหยิบเพลินๆ
นะใครอยากมาตลาดนะเข้ามาได้
ขอบคุณครับหูร้อนๆเลยอ่ะ ไม่ถ้าไม่เชื่อว่าร้อนดูเหงื่อดิ
เออ ดูเหงื่อ
จริง ร้อนไหมล่ะ
นะก็ใครอยากกินนะเรียนเชิญนะร้านนี้
ครับ ครับขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับ
confirm เมื่อกี้ก็ยังมีแบบ จุดทำบุญใช่ไหม
ใช่จุดทำบุญคือใครเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยทำบุญก่อนได้เลย
เออ
เสริมพวกสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ย พุทธังเอากระตังใส่ตู้
สวยนะ ทำมังเอาสตังค์ใส่ตู้
สังฆังพระไม่อยู่
เอาตู้สตังค์
เราก็ทำบุญกันต่อไป
อ๋อ
แต่เราไม่ขโมยไงเราเด็กดีเราไม่ขโมย
เออดีแล้วดีแล้ว
ใช่ไม่เชื่อไม่เชื่อหน่อยเหรอ
อ่ะนะครับก็ตอนนี้นะฮะเรากำลังเดินเข้าไปด้านในเมื่อกี้อยู่ด้านหน้า
ใช่
นะถ้ามาก็คือว่าตรงนั้นอ่ะคือด้านหน้า
ใช่ตรงนั้นน่ะใช่แต่ว่าส่วนใหญ่อะถ้ารถเต็มเขาจะให้จอดด้านหลัง
ไปไหว้พระก่อน อืม
เดี๋ยวผมพาพี่ไปดูในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นของแบบว่า ส่วนใหญ่จะเป็นของฝากมากกว่า
อ๋อ
ใครมา
คือฝั่งนี้คือของกิน
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นของกินใช่
อีกฝั่งหนึ่งคือของฝาก แล้ว เมื่อไหร่คุณจะได้กินเนี่ย
ฮะ
เมื่อไหร่คุณจะได้กินเนี่ย
นี่ไงซื้อมาแล้วไง
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวรอก่อนไงนี่เดี๋ยวไปไหนไปไหน
อ๋อเราต้องข้ามสะพานใช่ไหม
ใช่ต้องข้ามสะพาน สวยสวย
โอ้โหสะพานสวยเนี่ย
นี่อันนี้คนเยอะหน่อยนะ
โอ
ตรงมาทาง้นี้
ย
ตรงมาเลยเห็นไหมของเยอะป่ะ
นี่ของกินเพียบเลยอ่ะ
ใช่โคตรเยอะอะ
โอ้ยปลากิมไข่เต่า
ปลาเก๋าไข่ติมของเล่นมาเด็กก็มีนะ
เออ ฮะ
โอ้ยโหเนี่ย
โอ้ยไวน์ข้าวเหนียว ไวน์ข้าวเหนียวไวน์ลิ้นจี่นะ
คือหลายอย่างส่วนใหญ่เขาทำสดที่นี่หมดเลยนะ
เออ
ทำสดๆให้ดูให้เห็นกันจะๆตอนหน้าต่อตา ว่าทำกันยังไงทำแบบว่าไม่ห่วงสูตรเลยอะ นี่ ของเยอะมาก ชุดนี้เหมาะกับพี่นะสายล่าผีอะ
ไม่ใส่ กูไม่ชอบ กูไม่ชอบกระเทย
จริงเหรอ
ใช่
สาบาน
สาบานเลยค่ะ
ไว้ลบป้าเขา
เจไปเลย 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 เจไปเลย
พี่แทน
เจไปเลย
พี่แทนกูเหม็นทุเรียน
เจไปเลย
กูไม่อร่อยกูเหม็น คนไม่กินทุเรียนบ้าบอ
ยี่ของชอบของมาด้วย
คือเหมือนคนถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะถ้าคนชอบก็คือชอบเลย
นี่ มาตลาดเนี่ย
อ่าฮะ
คือถอดเสื้อผ้ามานี่ครบหมดเลยนะ
อุ้ยได้หมดเลยนะเครื่องประดงประดับ
เสื้อผ้าของกิน
ได้กางเกงไงถุงเท้าอ่ะ
รองเท้า เข็มขัด
ใช่
ก็มีครบจริงๆ
เสื้อผ้าสวยๆเยอะหรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรต่างเมืองต่างจังหวัดพื้นเมืองก็มีด้วย จริงผมเป็นคนสายตาไม่ดีนะเป็นคนสายตาสั้นอยู่กรุงเทพมองเชียงใหม่ไม่เห็นเลย
ดีแล้ว
กำลังฮิตเลย อันนี้ค่อนข้างจะแออัดนิดนึง อะไรนะ
อ๋อป้อนนมครับ
อ๋อไปดิไปดิไปดิ ปลาคาร์ฟดูดไม่ได้นมไม่ตาต้องตอด
ต้องต่อสาย
คนบ้าแล้วไม่มีหัวนม เฮ้ยพูดเพราะ ว้าย
ไอเจ
เฮ้ยมันขโมยขวดนมอ่ะ
ไอเจ
จับไป เฮ้ยมันดูดแรงมากเลยอ่ะ
ไหนวะ
นู่นไง
อุ้ย เอา ไอ้เหี้ย
แม่ อุ้ยมันดูดแรงมากอ่ะ อุ้ยดูดซะตกใจเลยเมื่อกี้
เฮ้ย ไอ้ต้า ฮะ ตั้งใจหรือจริงๆ โอ้ยเตี๋ยวต้มยำ นี่มีไข่ด้วย
อันนี้เป็นไข่ญี่ปุ่นนะ ไข่ออนเซ็น เส้นใหญ่ต้มยำอันนี้ไม่ได้ปรุงนะ พี่ลอง อร่อยไหม
อร่อย กูรอมึงจะเส้นอืดแล้วเนี่ย
แล้วทำไมไม่เรียกอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่ได้ปรุงนะเนี่ย
อืม ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
คือรสชาติพื้นฐานดีอยู่แล้วส่วนใครแบบว่าชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบเค็ม
ใช่
ชอบเธอนะจ๊ะ ดูอยู่
รักโลกสลายมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้
ชอบอะไรใครชอบอะไรเพิ่มได้เลย
ใส่พริกเข้าไปหน่อย อืม อร่อย เฮ้ย แล้วก็ เห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเราขอจบคลิปกันวันนี้สวัสดีครับ
ชนที่เสร็จเกี่ยวกับตัว